สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีออราเคิลนะคะ ยิปซีพยากรณ์ by เข็มนะ ก็คลิปนี้จะเป็นการทำนายเรื่องของการงานการเงินค่ะสำหรับพวกคุณนะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนกันยายน 2564 นะคะ สำหรับท่านใดค่ะที่เข้ามารับชมแล้วนะ ถ้ายังไม่ได้กด subscribe นะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ จะได้มาอัปเดตคลิปกับพวกเราอย่างนี้เป็นประจำ แล้วก็ถ้าหากว่าถูกใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำนายด้วยนะคะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะมาเปิดไพ่ยิปซีนะ ในเรื่องของการงานการเงินนะให้กับพวกคุณนะคะ เข็มก็เตรียมไพ่กวนอิมออราเคิลนะคะมานะ เพื่อที่จะเป็นเรื่องของ guideline นะ แนวทางชี้นำอะไรอย่างเงี้ยให้กับพวกคุณคำแนะนำพวกคุณนะคะ ในเดือนนี้เกี่ยวกับชีวิตของพวกคุณนี่แหละการงานการเงินของพวกคุณนะคะ โดยขออำนาจบารมีขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกคุณนะเคารพนับถือนะคะ เดี๋ยวเรามาอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบารมีแห่งองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะเคารพนับถือทุกท่านนะคะโปรด ชี้แนะแนวทางค่ะ ในเรื่องของการงานการเงินชีวิตของชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์นะคะ ในเดือนกันยายน นะคะโปรดช่วยบอก ชี้นำแนวทางให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าชาวสิงห์เดือนนี้คุณได้ไพ่อะไรนะคะ Divine Connection ค่ะ เป็นลักษณะของการ มีการเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมาบอกคุณว่านะ ในเดือนนี้ค่ะ ชาวสิงห์อาจจะมีเรื่องของลางสังหรณ์เรื่องของ เหมือนกับความรู้สึกที่คุณสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชานะคะนะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเองก็กำลังแบบเหมือนมาให้พรกับคุณนั่นแหละค่ะนะ ก็อยากให้คุณแบบ ถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถืออยู่แล้วอย่างเงี้ยเนาะคุณอาจจะอธิษฐานขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นไปได้ที่เดือนนี้จะสำเร็จนะคะนะเพราะว่ามันมีเรื่องของการที่คุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีการ connection การมีการเชื่อมโยงถึงกันนะคะ คุณอาจจะ คือถ้าคุณอธิษฐานด้วยความจริงใจนะด้วยความจริงใจด้วยความตั้งใจที่มุ่งมั่นนะคะ มีโอกาสที่สิ่งที่คุณขอจะประสบความสำเร็จ แต่ว่าสิ่งที่ขอนั้นนะคะ ต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมเนาะนะคะไม่ใช่เรื่องผิดศีลธรรมอะไรนะคะนะก็น่าจะสำเร็จแน่ๆนะคะ ลองมาดูค่ะว่าการงานการเงินนะคะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ามีการเชื่อมโยงถึงคุณนะคะให้พรกับคุณนะ สื่อสารกับคุณนะคะ ลองดูซิว่าการงานการเงินของพวกคุณค่ะในเดือนกันยายน 2564 เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอเปิดคำทำนายการงานการเงินนะคะให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในเดือนกันยายนค่ะ 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า energy หลักของพวกคุณเดือนนี้เป็นอะไร Judgment ค่ะ เป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ King of Coin พระราชาเหรียญนะคะ The High Priestess นะคะ Four of Coin นะคะสี่เหรียญ The Moon ค่ะ Seven of Swords นะคะ7ดาบ Princess of Swords นะคะเป็นเด็กถือดาบนะ Four of Wands สี่ไม้เท้า The Sun ค่ะ พระอาทิตย์ และ Ace of Cups นะคะเป็นไพ่บทสรุปของพวกคุณค่ะ8ถ้วยนะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะการงานการเงินของพวกคุณนะไพ่ Energy หลักของพวกคุณเดือนนี้ได้ไพ่ Judgment หรือไพ่เจ้ากรรมนายเวรเนาะเพราะฉะนั้น มันอาจจะเป็นลักษณะที่คือกรรมของคนเราค่ะมันมีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วเนาะกรรมดีและกรรมไม่ดีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในเรื่องของงานเนี่ยถือว่าเดือนนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในการงานค่อนข้างสูงนะคะค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะเป็นผลบุญเนาะผลแห่งกรรมดีที่คุณเคยทำก็ได้นะคะกำลังแบบมาตอบสนองให้คุณได้เห็นนะคะสิ่งดีๆมากขึ้นนะ คุณเองอาจจะรู้สึกว่า นะคะเดือนนี้ คือตัวคุณเองอ่ะอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงมากนักอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันแบบเรื่อยๆเนาะแต่ เดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีผลสำเร็จที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะคุณอาจจะต้องลองไปพิจารณาดูบางทีด้วยความที่คุณอาจจะทำงานเหล่านี้เป็นประจำอะไรเงี้ยค่ะคุณอาจจะไม่ได้สังเกตใน ผลลัพธ์ที่กลับมาอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามีเรื่องนึงที่เตือนคือนะคะคุณอาจจะยังยึดติดอยู่กับวิธีการทำงานเดิมๆมากไปนะคะนะบางทีคือด้วยความที่งานที่จะสำเร็จอันนี้ของคุณนะมันต้องการสิ่งใหม่ๆต้องการการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นคุณเองก็อาจจะต้องเปิดใจที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเนาะ The Moon ขึ้นมาดูเหมือน คือการงานคุณกำลังไปได้ดีแต่ว่าด้วยสภาวะทางอารมณ์ของคุณคุณรู้สึกว่าคุณโดดเดี่ยวคุณเศร้าๆนิดนึงนะคะ คำแนะนำสำหรับพวกคุณนะคะในเดือนนี้นะ คือไม่ว่าจะเกิดอะไรอะค่ะคือถือว่าคุณมีความก้าวหน้านะคะตอนนี้มันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างอยากให้คุณฝ่าฟันไปค่ะอยากให้คุณสู้นะคะ นะอยากให้คุณสู้เนาะแล้วก็สิ่งดีๆเนี่ยกำลังรอคุณอยู่ที่ปลายทางนะคะถ้าดูจากรูปนี้เนาะสี่ไม้เท้าขึ้นมาจะบอกว่าเรื่องราวดีๆความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ที่ปลายทางแล้วนะคะขอให้คุณมุ่งมั่นที่จะเดินต่อไป นะคะความ กังวลหรือความรู้สึกในใจของคุณนะคะคุณอยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ส่องนำทางแบบอยากให้มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบเนาะนะคะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของคุณนะ ตอนนี้นะคะบทสรุปของคุณแล้วนะคะ7ดาบขึ้นมากับ Eight of Cups แบบนี้นะ คือด้วยความที่งานของคุณนะคะมันอาจจะเป็นลักษณะที่ไอ้งานที่สำเร็จของคุณอะนะคะมันอาจจะไม่ใช่งานหลักงานประจำก็ได้ นะคะอาจจะมีงานจรอื่นๆค่ะที่เข้ามาแล้วมันเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณสำเร็จนะคะคุณลองพิจารณาดูเนาะหรือว่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะถ้าคุณมีโอกาสทางการงานใหม่ๆเข้ามาสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะลองพิจารณาตามเหตุและผลค่ะถ้าคิดว่ามันค่อนข้างแบบมันมั่นคงแล้วมันแน่นอนอะหมายถึงว่าคุณไปได้แน่ๆอย่างเงี้ยค่ะคุณก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะมีความคิดที่คุณอยากจะทิ้งงานเดิมอะแล้วเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะนะเพราะฉะนั้นถ้างานใหม่นะ บางที เนี่ยค่ะคือคุณยังรู้สึกแบบ คุณกังวลอะนะคะว่าถ้าคุณเปลี่ยนแล้ว มันจะดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะคุณพิจารณาดูเลยค่ะเนาะจากปัจจัยแวดล้อมหลายๆอย่างเชื่อว่าชาวราศีสิงห์สามารถตัดสินใจได้แน่ๆนะคะนะและคุณจะเลือกได้นะ คุณจะมีเรื่องของการทำงานในลักษณะที่อาจจะเป็นงานสำรองงานเสริมเนาะแล้วก็ถ้าคุณยังไม่มั่นใจที่จะทิ้ง เหมือนกับเปลี่ยนงานนี้ไปเลยอะค่ะคุณอาจจะทำแบบนั้นก่อนก็ได้นะคะคือทำมันเป็นงานเสริมก่อนได้ไหมทำงานเป็นแบบงานพิเศษเข้ามาก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลองดูถึงความมั่นคงของมันไปเรื่อยๆก่อนแล้วคุณมั่นใจแล้วก็ค่อยตัดสินใจก็ได้นะคะ เนาะความรู้สึกของคุณที่แบบด้วยความคุณอยากเปลี่ยนงานด้วยเหมือนกันมาเลยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเศร้าๆนิดนึงคือจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนดีอะไรเงี้ยกังวลอยู่นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเดือนนี้ นะถือว่าเดือนนี้รายรับคุณดีเลยนะคะคุณมีรายรับที่ดีเข้ามานะคะนะแล้วก็คุณค่อนข้างบริหารจัดการนะเหมือนแบบ รายรับรายจ่ายพยายามที่จะให้มันสมดุลกันนะคะในเดือนนี้เนาะ แต่ว่ารายได้ที่เข้ามานะมันอาจจะเป็นเงินพิเศษเช่นเดียวกันนะ อาจจะเป็นเงินพิเศษคือแล้วก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะบางทีไม่ใช่เงินพิเศษแต่เป็นเงินที่คุณเคยเบิกเอาไว้คุณทำเรื่องไว้แล้วมันต้องรอค่ะมันยังไม่ได้เงินอ่ะเดือนนี้คุณก็มีโอกาสจะได้เงินนะคะเดือนนี้คุณมีโอกาสจะได้เงินอยู่ นะแล้วก็ในเดือนนี้เองนะคะคุณเริ่มมองเห็นช่องทางทางการเงินที่ชัดเจนขึ้นนะคุณมองเห็นปลายทางของตัวเองเยอะขึ้นในเรื่องของการเงิน นะคะ นะแล้วก็อย่างที่บอกคือนั่นแหละค่ะมันจะมีลักษณะโอกาสที่เข้ามาแล้วคุณต้องตัดสินใจเนาะว่า ฉันจะทำมันแบบไหนอะแต่ว่า ไพ่ก็ขึ้นมาบอกโดยลักษณะว่าตอนนี้อาจจะอยากให้คุณแบบทำแบบ ลองทำแบบไม่เปิดเผยก่อนนะคะแบบไม่เปิดเผยคือแบบเป็นงานจ็อบเสริมแล้วก็แบบยังไม่ต้องบอกใครเนาะคุณก็ทำแล้วลองดูว่ามันราบรื่นไหมมันให้ผลลัพธ์ผลตอบแทนที่ดีหรือเปล่าอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะนะก่อนที่คุณจะ ปล่อยมือจากงานเดิมถ้าคุณยังกังวลอยู่นะคะก็น่าจะประมาณนี้ก็ได้อยู่นะคะแล้วก็เหมือนอย่างที่บอกค่ะนะอย่าลืมอธิษฐานนะคะถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือค่ะท่าน ยินดีและพร้อมที่จะ support คุณนะพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกคุณอย่างแน่นอนนะคะนะก็สำหรับคลิปนี้ค่ะในเรื่องของการงานการเงินนะของชาว ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพวกคุณเสมอนะคะเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ